สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างโยม สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง กาย เวทนาจิตธรรมเริ่มด้วยกายถูกป่ะกายแล้วก็มาเวทนาแล้วก็มาจิตแล้วก็เข้าถึงธรรมใช่ไหมนั่นเราก็ฝึกที่กายก่อนเริ่มที่กาย ขั้นตอนคือทำกายให้สงบระงับก็คือทำกายให้สบายนั่นเอง พอกายสังขารสงบระงับเนาะ จิตสังขารก็จะสงบตาม จิตสังขารคืออะไรคือตัวปรุงแต่งจิตก็คือความฟุ้งซ่านนั่นเองถ้าไม่ฟุ้งซ่านเดี๋ยวสมาธิง่ายที่สุดเลยฟุ้งซ่านเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของสมาธิจิตสังขารคือความคิดมันเกิดจากสมองเรานี่แหละ พอสมองเราวุ่นวายมันจะฟุ้งซ่านทีนี้เราจัดระเบียบสมองใหม่ด้วยการบริหารสมอง นี่ นะทำไว้บ่อยๆนะโยมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นะพอเราขยับเยอะสมองมันต้องมันทำงานอย่างอื่นไม่ได้โยมมันก็ต้องมาบังคับมือคิดอะไรไม่ออกแล้ว พอจิตเราไม่ฟุ้งซ่านแล้วไม่ต้องเพ่งแล้วนะโยม แค่ นั่งสบายๆหายใจสบายๆ เขาเรียกทำกายให้สงบระงับก็คือ ทำกายให้สบายนี่เองเนาะภาษาปัจจุบัน เมื่อยขยับนะไม่ต้องนั่งเกร็งนะโยมนะ ไม่ฝืนไม่เพ่ง หายใจสบายลึกๆนี่ตัวที่จะทำให้เราฟุ้งทำให้เราฟุ้งซ่านก็คือความคิด ถ้ามันคิดขึ้นมาโยมไม่ต้องไปห้ามมัน ถ้าโยมห้ามปุ๊บมันยิ่งคิด เวลาคิดช่างมันปล่อยมันไป ไม่ห้ามแต่ไม่ไปคิดกับมันแค่นี้เอง มันคิดก็คิดไปเราก็ หายใจสบายๆปล่อยวางไว้เรื่อยๆแค่นี้เองโยมนะแล้วก็ค่อยๆหลับตา กายสบายจิตสงบ มันเป็นสูตรเลยนะโยมเมื่อกายสบายจิตก็จะสงบ ความคิดเกิดช่างมัน ปล่อยมันไป พอใจสงบหายใจอยู่กับความสงบไว้ เมื่อโยมไม่สนใจให้ค่ากับความคิดได้เมื่อไหร่นะ แม้คิดจิตก็ยังสงบได้โยม แม้ความคิดเกิดจิตก็ยังสงบอยู่ ไม่ฟุ้งซ่าน ทำตัวสบายเหมือนเรา ไหลไปตามสายน้ำ โดยไม่ต้องว่าย การเข้าถึงธรรมก็คือการเข้าถึงธรรมชาติแท้ๆไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการบังคับ เมื่อใดก็ตามที่จิต ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งกระจายแล้ว เราเพียงอยู่กับสภาพนี้ด้วยการ หายใจสบายๆเท่านั้นเอง ทำร่างกายให้สบายนั่นเอง